โรคเนื้องอกกระดูกสันหลังเนี่ยนะครับเกิดจากอะไรรักษายังไง จริงๆแล้วโรคเนื้องอกของกระดูกสันหลังเนี่ยคำว่าโรคเนื้องอกของกระดูกสันหลังเนี่ยมันกว้างมากเลยนะครับผมคือมันสามารถอยู่ในบริเวณตั้งแต่อยู่ในโบนอยู่ในเนื้อของกระดูกนะครับหรือว่าอยู่ในบริเวณเส้นประสาทนะครับที่มันอยู่ในโพรงช่องไขสันหลังก็ได้นะครับหรือว่ามันจะอยู่ในในช่องของไขสันหลังเลยอยู่ในเนื้อหุ้มที่เขาเรียกว่าดูราครับนะครับเยื่อหุ้มของเส้นประสาทอยู่ทั้งในอยู่ข้างนอกก็ได้นะครับทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนแต่ว่าหลักๆเนี่ยที่เราเจอกันบ่อยถ้าเป็นพวกแบบชวานโนมาหรือว่าเมนิงจิโอมานะครับที่มันอยู่ในช่องไขสันหลังเป็นเนื้องอกเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นเนื้อดีครับผมไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อร้ายแต่ว่ามันก้อนที่มันโตขึ้นแล้วมันไปเบียดเส้นประสาทนะครับมันก็เลยทำให้แขนขาอ่อนแรงหรือว่าการอุจจาระปัสสาวะไม่ได้แล้วแต่ตำแหน่งมันการรักษาเนี่ยส่วนใหญ่ก็หลักๆก็คือผ่าตัดครับผมผ่าตัดเอาเอาเนื้องอกออกนะครับนะทำให้เส้นประสาทมันโล่งนะครับไม่มีการกดทับส่วนจำเป็นว่าจะต้องใส่ใส่เหล็กดามหลังใส่สกรูดามหลังหรือเปล่าอันนี้ต้องพิจารณาเป็นรายๆไปอีกทีครับผม